สวัสดีค่ะ ช่วงพี่ขวดเข้าครัววันนี้เราจะมาแชร์เคล็ดลับการเก็บเส้นขนมจีนให้อยู่ได้นานเป็นปีนะคะ รวมถึงถ้าเกิดว่าเราซื้อเส้นขนมจีนมาทานไม่หมด แล้วเส้นขนมจีนแข็ง เราจะทำยังไงให้เขากลับมานุ่มแบบนี้เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ อันดับแรกนะคะก็คือให้เราหาถุงพลาสติกแบบนี้จะเป็นถุงร้อนถุงเย็นก็ได้นะคะ เตรียมไว้เลย แล้วก็เส้นขนมจีนจริงๆถามว่าจะแช่ไปทั้งตะกร้าแบบนี้ได้ไหมจริงๆก็ได้นะคะ แต่เวลาที่เขาแข็งแล้วเนี่ยเราจะมาลอกออกให้เขาเป็นจับแบบนี้ได้ยากนะคะ ถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าเราซื้อมาแล้วมันเหลือทานไม่หมดก็ให้เราจับออกมาเป็นจับๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ให้เราเตรียมนำใส่ถุงพลาสติกค่ะ ก็ให้เรานำเส้นขนมจีนนะคะ ใส่ลงไปตามแต่ที่เราต้องการเลยนะคะว่าเราจะทานทีละกี่จับนะคะ ก็ใส่ลงไปได้เลย พอเราใส่ถุงแบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำเส้นขนมจีนแช่ช่องฟรีซค่ะ เพียงแค่นี้ก็จะเก็บได้นานเป็นปีเลยนะคะ ค่ะและนี่นะคะก็เป็นเส้นขนมจีนที่เราเก็บไว้สามเดือนแล้วนะคะ ดูนะก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ นี่นะไม่ต้องกลัวว่าเขาจะเสีย แล้วเดี๋ยวตอนนี้นะคะ วันนี้พอดีว่าเราอยากทานยำขนมจีนนะคะ ก็ให้เราไปเตรียมตั้งน้ำกันได้เลยค่ะ เราก็มาเตรียมตั้งน้ำให้เดือดแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็นำเส้นขนมจีนที่ดูเหมือนว่าแข็งแบบนี้ใส่ลงไปได้เลยค่ะ วิธีนี้นะคะก็จะเป็นวิธีที่ทำให้ขนมจีนที่เส้นแข็งแล้ว กลับมานิ่มเหมือนเดิมทานอร่อยเหมือนเดิมค่ะ ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้แช่ช่องฟิตนะ แต่ว่าทานเหลือแล้วก็กะว่าอยากจะทานวันรุ่งขึ้น แช่ตู้เย็นช่องธรรมดาไว้ แล้วเส้นมันเย็นมันแข็งก็สามารถมาทำวิธีนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้ก็รอให้ขนมจีนเขานุ่มหน่อยอาจจะใช้เวลานิดนึงเพราะว่าเราแช่ช่องฟิตนะคะ ตอนนี้เส้นขนมจีนของเราก็นิ่มดีแล้วนะคะ ก็นำขึ้นได้เลยค่ะ และนี่นะคะ เราก็มีเส้นขนมจีนนุ่มๆไว้ทานได้ตลอดนะคะ แช่ตู้เย็นเก็บไว้ได้นานเป็นปีเลย เปลี่ยนเส้นขนมจีนแข็งๆนะคะ ให้กลับมานุ่ม แล้วที่สำคัญเก็บไว้ทานได้นานเป็นปีด้วยนะคะ ส่วนขนมจีนที่เหลือที่เรายังไม่ได้ทานก็นำแช่ช่องฟิตไว้แบบนี้ได้เป็นปีเลยค่ะ